สวัสดีทุกท่านค่ะ ประเพณีอย่างหนึ่งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็คือการตักบาตรถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ พุทธศาสนิกชนมักจะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง อาหารคาวหวาน หรือข้าวสุกเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ขึ้นปีใหม่ปีนี้ขอนำท่านไปชมบรรยากาศการตักบาตรข้าวสวยหรือข้าวสุกที่ไม่เหมือนใคร ที่นี่คือการตักบาตรริมทะเลที่วัดท่าไทรอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะ ที่วัดนี้ตั้งอยู่บริเวณหน้าหาดและวัดท่าไทรที่นี่ค่ะ มีโบสถ์ไม้สักติดริมทะเลแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ วัดท่าไทรมีท่านอาจารย์วินัยรัตนวันโนเป็นท่านเจ้าอาวาสค่ะ ท่านเป็นศิษย์อุปถากขององค์หลวงปู่เทศเทศรังสีนะคะ ทุกท่านคะ เบิกฟ้าเสริมบุญ ตักบาตรรับอรุณแห่งศักราชใหม่กันที่ริมทะเลค่ะประชาชนชาวพุทธจะนำข้าวสุกมาตักบาตรท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย ลมทะเลพัดแผ่วๆ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ไม่เหมือนที่ไหนค่ะนำมาฝากเพื่อนๆชมกันนะคะ นอกจากวันขึ้นปีใหม่แล้ว อัตลักษณ์ที่โดดเด่นของวัดท่าไทรคือการตักบาตรริมทะเลในวันสำคัญทางพุทธศาสนา อย่างเช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันเข้าและวันออกพรรษาค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยค่ะ คุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจ มีความเบิกบาน สุขภาพกายใจแข็งแรง และมีเศรษฐกิจที่ดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ